การปลูกต้นไม้เราต้องเฮ็ดให้มันสด คือว่าปลูกต้นไม้แล้ว เราต้องใช้สิทธิประโยชน์ หรือว่ารักษา ผลประโยชน์ของตัวเองไว้ก็คือการเอาต้นไม้ที่เรามีในมือเนี่ยครับ ในสวนเราเนี่ย มาขึ้นธนาคารต้นไม้ไว้ เป็นหยังต้องขึ้นครับเพราะว่า ถ้าเราบ่เอามาขึ้น เวลาเขามาประเมินสินทรัพย์เป็นทุนนะครับในการค้ำประกันของธกสน่ะคนที่บ่ได้มีการ อยู่ในกลุ่มของกลุ่มธนาคารต้นไม้น่ะเขาจะบ่มาประเมินให้เด้ คือตาสีตาสาน่ะถ้าบ่ได้มาอยู่ในกลุ่มของธนาคารต้นไม้ที่มีการจัดตั้งอย่างถูกต้องขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเขาจะบ่มาประเมินให้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาต้นไม้ของเราที่มีเนี่ยหลังจากที่ปลูกไปแล้วประมาณสองปีเนี่ยครับ มาเข้าจัดตั้งกลุ่มซะแล้วก็เอากลุ่มของคุณเนี่ย ไปยื่นจดทะเบียนกับธกส หลังจากนั้นเราก็จะปล่อย ปล่อยเป็นหน้าที่ของธกสดำเนินการตามขั้นตอนของเขาส่วนของเราจะทำอะไรเราก็ ทำหน้าที่ในส่วนของการ ปลูกต่อไปนะครับการดูแลการปลูกการรณรงค์จังซี่นะครับทำหน้าที่ของเราต่อไป
คือปลูกแล้วเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
แม่นครับเอาต้นไม้เนี่ยมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้
แล้วก็ ใช้กู้ได้ด้วยอย่างนี้ป่ะพี่
ใช่ครับสมมติว่าเราจะกู้เงินล้านห้าแต่ว่าหลักทรัพย์แรกที่เราเอาเข้าธกสคือที่ดิน ที่ดินเขาประเมินให้เราได้ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยเขากู้ให้เราได้ล้านหนึ่งแต่ว่าเราไม่มีอีกห้าแสน ถ้าต้นไม้เราราคา ตีเป็นมูลค่าทั้งสวนแล้วมันได้ ล้านหนึ่ง แน่นอนเราก็จะมีเงิน ล้านหนึ่งแล้วก็อีกล้านหนึ่งก็คือสองล้านแต่ว่าต้นไม้ ที่เขาให้เราล้านหนึ่งเนี่ยเขาจะกู้ให้เราเขาจะให้เรากู้แค่ห้าแสนก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ล้านห้าตามเป้าเราที่อยากกู้ ที่นี่ต้นไม้นี่ มันบ่แม่นดูดซับแต่น้ำนะครับเขาเรียกว่ามันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเรียนมาแต่อนุบาลนะครับ การคายออกซิเจนแล้วก็ดูดซับคาร์บอนในบรรยากาศในในชั้นอากาศเนี่ยเขามาเก็บไว้ในใบในลำต้นในราก ในดินต่อมา เป็นที่มาที่ไปของคำว่าการขายออกซิเจนหรือเขาเรียกว่าคาร์บอนเครดิตอันเดียวกันเลยครับการขายเครดิตคาร์บอนเนาะ มันเป็นเรื่องที่ จะต้องไปให้ถึงเพื่อรักษา สิทธิ์ในสิ่งที่เราควรจะได้เนาะไม่ใช่ปลูกไปแล้วก็ได้แต่ความร่มเย็นได้แต่ เอาต้นไม้มาตัด แปรรูป อย่างเงี้ยแต่ในขณะต้นไม้ที่มันตั้งแต่เติบโตตั้งแต่สองปีขึ้นไปจนถึงสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีหรือห้าสิบปีอย่างเงี้ย เราก็ควรจะได้เงินด้วย มันก็คือการเอาต้น ต้นไม้นี่แหละครับ ไปเข้าระบบคาร์บอนเครดิต ไปทำขั้นตอนตรงนั้นซะเพื่อให้ได้เงินก้อนนั้นออกมานะครับ การ การทำตรงนี้มันจะมีสองรูปแบบก็คือทำกับธกสแล้วก็ทำกับ ดำเนินการด้วยตัวเองก็คือขายให้กับบริษัทเอกชนทำกับเอกชน นะครับตัวนี้จะมีขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะอยู่ ซึ่งคนที่รู้ก็ ส่วนใหญ่แล้วยังไปไม่ถึงขั้นตอนตรงนั้นเนาะคาร์บอนเครดิตแต่ก็ ให้รู้ไว้แล้วก็พยายามทำให้ได้เพราะว่าบางคน ปลูกต้นไม้เยอะสามสิบ สี่สิบไร่อย่างเงี้ย มันเหมือนมันเสียสิทธิ์ไปเลยเพราะไม่ทำตรงนี้นะ